สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้ภาวนาด้วยบทสดุดีที่ หกสิบหก หัวข้อเดียวกันกับเมื่อวานนี้ก็บอกว่าบทเพลงขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ก็ขอให้เราได้ ภาวนาพร้อมกัน การขอบพระคุณพระเจ้านั้นเราเป็นสิ่งที่เราต้องทำสม่ำเสมอในโอกาสต่างๆนะครับ และก็ต้องทำทุกๆวันนะครับ ในการโมทนาคุณขอบคุณพระเจ้า แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ย จงโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามของพระองค์ จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยถ้อยคำสรรเสริญ จงทูลพระเจ้าเถิดว่าพระราชกิจของพระองค์ช่างน่าเกรงขาม พระอานุภาพช่างยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งศัตรูยังก้มลงเฉพาะพระพักตร์ แผ่นดินทั้งมวลกราบนมัสการพระองค์ ร้องเพลงสดุดีแด่พระองค์ ร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระนามพระองค์ มาเถิด จงดูพระราชกิจของพระเจ้า การกระทำของพระองค์ต่อมนุษย์ช่างน่าพิศวง พระองค์ทรงเปลี่ยนท้องทะเลเป็นดินเป็นแผ่นดินแห้ง ทรงให้เขาทั้งหลายเดินข้ามแม่น้ำไป ดังนั้น เราจงยินดีในพระเจ้าเถิด พระองค์ทรงปกครองด้วยพระอานุภาพตลอดกาล พระเนตรเฝ้าดูนานาชาติ เพื่อคนกบฏจะไม่ลุกขึ้นต่อสู้กับพระองค์ ประชาชาติทั้งหลายจงถวายพระพรแด่พระเจ้าของเรา ให้ได้ยินเสียงสรรเสริญพระองค์ดังกึกก้อง พระองค์ทรงรักษาชีวิตของเราไว้ ไม่ทรงอนุญาตให้เท้าของเราสะดุด ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงทดสอบข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงใช้ไฟทดสอบข้าพเจ้าทั้งหลายเหมือนทรงถลุงแร่เงิน ทรงปล่อยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายติดกับดัก ทรง วางภาระหนักไว้บนบ่าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปล่อยให้ผู้คนขี่ม้า เหนือศีรษะข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายเดินน้ำ เดินเดินดำน้ำลุยไฟ แต่ในที่สุดก็ทรงนำออกมาอย่างที่ปลอดภัย ข้าพเจ้าจะนำเครื่องเผาบูชาเข้ามาถวายถึงบ้านของพระองค์ เพื่อแก้บนตามคำสัญญาที่ให้ไว้ เป็นคำสัญญาที่ออกมาจากปากข้าพเจ้า เป็นถ้อยคำที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ในยามทุกข์ร้อน ข้าพเจ้าจะถวายสัตว์อ้วนพีเป็นเครื่องเผาบูชาแด่พระองค์ พร้อมกับควันหอมจากแกะเพศผู้ ข้าพเจ้าจะถวายโคและแพะเพศผู้เป็นเครื่องเผาบูชา ท่านทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้าจงมาและฟังเถิด ข้าพเจ้าจะบอกเล่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องเสียงดัง เรียกหาพระองค์ คำสรรเสริญอยู่ในปากข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้ามีความชั่วร้ายอยู่ในใจ พระองค์ พระผู้เป็นเจ้าทรงไม่ทรงฟัง คงไม่ทรงฟังข้าพเจ้า แต่พระเจ้ากลับทรงฟัง ทรงตั้งพระทัยฟังเสียงข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา ขอถวายพระพรแด่พระเจ้า พระองค์ไม่ทรงปฏิเสธคำภาวนาของข้าพเจ้า ไม่ทรงถอนความรักมั่นคง ของพระองค์จากข้าพเจ้า ครับพี่น้องก็เป็น บทสดุดีบทนี้นะครับก็เป็น เรื่องราวนะครับที่ประชากรอิสราเอลนั้น นมัสการถวายแด่พระเจ้านะแล้วก็เป็นคำ ภาวนาอธิษฐานภาวนาเพื่อถวายบูชาขอบพระคุณด้วย แล้วก็ ให้คิดถึงว่าบทสดุดีบทนี้นั้นเป็นการ แสดงออกแสดงออกถึงความสำนึกความสำนึกในความรักที่พระองค์มีต่อพวกเขาอันนี้ก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วก็จะเป็นเรื่องทำนองนี้เรื่องเดียวกันนี้ เพราะว่าชีวิตของชาวอิสราเอลในสมัยนั้นสมัยโบราณนั้นก็ก็แยกไม่ออกชีวิตกับเขากับพระเป็นเจ้าต้องมีความสัมพันธ์กันแม้ความสัมพันธ์นั้นบางทีจะไม่ไม่ราบรื่นนักเขาละทิ้งพระเจ้าไปนับถือ เทพเจ้าอื่นๆนอกลู่นอกทางอะไรต่างๆนั้นก็จะถูกตีถูกสอนถูกทำโทษเราก็ทราบกันแล้วนะครับ พี่น้องเรื่องต่างๆเหล่านี้มันมันก็ไม่แปลกไม่แตกต่างด้วยนะในในชีวิตของเราในในปัจจุบันเนี่ย เราที่เป็นคริสตชนเนี่ย เราก็ต้อง ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชนของเราในหมู่บ้านในวัดของเราเพื่อขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองการที่เราจะต้องไปวัดไปภาวนาไปร่วมพิธีกรรมต่างๆมาด้วยกันนั้นจึงเป็นเรื่องราวที่จำเป็นนะแต่ว่าช่วงนี้โอเคมาไม่ได้เพราะว่า อยู่ใน เรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆก็เราก็สามารถที่จะ ร่วมด้วยจิตใจเพราะฉะนั้นทุกวันอาทิตย์เนี่ยต้องให้เวลาถึงแม้มาที่วัดไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านเราก็ต้องให้เวลานะมะ ก็อาจจะเปิดโทรทัศน์เปิด เว็บไซต์เปิดดูดูพิธีกรรม พิธีบูชาขอบพระคุณที่ถ่ายทอดมาทางออนไลน์ก็ได้นะหรือว่าไม่มีก็อยู่ด้วยกันในบ้านแล้วก็สวดภาวนาได้ สวดภาวนาอ่านพระคัมภีร์ได้แล้วก็แบ่งปันพระวาจากันได้ในบ้านของเรานะเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยยังเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะเราต้องทำวันอาทิตย์ให้ศักดิ์สิทธิ์ถึงแม้เราไปวัดไม่ได้เนี่ยนะครับส่วนการรับศีลมหาสนิทรับศีลอภัยบาปอะไรต่างๆก็เท่าที่จำเป็นถ้าเกิดเรามีบาปเราต้องการจะไปแก้บาปก็ความจริงแก้การแก้บาปไปได้เสมอนะไปที่วัดแล้วก็ไป ขอคุณพ่อเขาแก้บาปได้เสมอแม้ว่าเราไปวัดไม่ได้ไปขอแก้บาปได้แต่ถามว่ารับศีลได้ไหมก็ถ้าไปที่วัดแล้วเนี่ยเราไม่มีมิสาแต่เราปรารถนาจะรับศีลก็แจ้งคุณพ่อเขาก็เป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ว่าให้แจ้งให้แจ้งก่อนให้ติดต่อไปที่วัดก่อนนะเพื่อเพื่อเพื่อเราจะได้สามารถพบคุณพ่อแก้บาปและบางทีก็คุณพ่อก็อาจจะให้เรารับศีลได้ส่วนตัวที่ในวัดนะครับมันไม่มีพิธีมิสาอะไรหรอกแต่ว่าก็ก็ทำอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องพ่อก็ขอให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงและก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น เจริญไปก้าวหน้าไปอย่างดีในในการรู้จักที่จะ ขอบคุณพระเจ้ารู้จักที่จะให้ตัวของเราเองนั้น มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็มี การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเสมอในวิธีการในหนทางต่างๆนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ